ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มา มาโดยตรงจากฟาร์มนะครับ เป็นออร์แกนิก ใช่ไหม น่าจะใช่
เราจะไปบอกทางร้านให้ว่าผู้ค้าแต่ว่ามันขวด
อันนี้น่าจะเป็นเสาวรส เสาวรส ไอศครีมด้วย อันนี้เป็นผลไม้สด มีถุงละสองร้อยนี่คัดมาเลยนะครับ ลูกสวยๆนี่เป็นน้ำส้ม
สองร้อย เก้า
แล้วก็เดินอ้อมมาทางด้านนี้ ก็ผ่านร้านเสื้อผ้า นี่คือ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ชั้นสามนะครับ อันนี้ ซอยสองครับ Two Street นี่คือทางที่จะตรงไปทางนู้นนะครับ แล้วเขาแบ่งเป็นซอยๆเนี่ยสองทับหนึ่ง Street ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก ของหอมๆนะหอมหอม ลองพาดูสัก สองสามซอย อันนี้เป็นแปด Street ซอยแปด มีอะไรบ้างมีกระเป๋าสวยๆ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหนัง แล้วของที่น่ารักน่ารักก็อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องประดับพวกอะไรพวกนี้นะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ของไทย อันนี้ของไทยเราเลยครับ อยู่ในราคาสามร้อย ขึ้นไปครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนนี้ครับแล้วก็ มี ตรงนี้สองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะ ซื้อฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในต่างประเทศนะ ตอนนี้ก็มาถึงทางเข้า นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซอยแรกก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูราคา นี่นะครับ ดูราคากะเพราหมูสับ กะเพราถาดเครื่องในไก่ กะเพราถาดไก่ชิ้นนะครับ สี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบ อันนี้เป็นเหตุผล ที่ทำไมคนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกร้านนึงนะครับก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาสดรสมะนาวนะครับดูรายการแต่ละรายการนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบเจ็ดบาท นะครับ ก็เดี๋ยวลองเราลองเดินเข้าไปในซอยนี้นะ ลองเราเดินเข้าไปในซอยนี้ดูซอยแรกนี้ครับเห็นไหมครับก็ผู้คน เยอะเลยอันนี้เป็น อะไรเอ่ยเป็นมังสวิรัติ ครับมาดูรายการตรงนี้ แปดเก้าสิบนะครับ ราคาก็คือขนมจีนยาเห็ด น้ำยาเห็ดยี่ห้าสามสิบสามสิบ เดี๋ยวเราลองเดินไป อันนี้ครับสุกี้ ไทเฮงนะครับ สุกี้ไทเฮง นี่ครับเขาก็ผัดเขาก็ผัดกันร้อนๆอย่างนี้นะครับสุกี้ นี่นะครับราคาเริ่มต้นที่ สามสิบบาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นี่ครับ สุกี้ไทเฮง นี่เดินมาวนมาดูทางนี้มั้งครับอันนี้ เป็ด ย่างกับหมูกรอบ นี่เป็ดย่างกับหมูกรอบ นี่ดูราคานะครับก็จะมีสี่สิบ สามสิบห้า สามสิบห้านะครับ
ห้าสิบเลยค่ะ
ร้านนี้เขามีขนมจีบซาลาเปาด้วยนะครับ เขามีขนมจีบซาลาเปาด้วย ลักษณะอาหารเนี่ยเป็นอาหารไทยแบบนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับก๋วยจั๊บยวน อันนี้ร้านข้าวต้มแปลงนามนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบแปดบาท
อันนี้ค่ะหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งกลับบ้าน อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่กับข้าวนะคะกลับบ้าน ไม่เอาข้าว
ข้าวก๋วยจั๊บนะครับ สามสิบบาท นี่ครับก๋วยจั๊บ เอาถึงของหวานกันไหมครับอันนี้คือมะม่วงร้านนี้เป็นร้านของหวาน ประจำเทอร์มินอลครับ ทเวนตี้วัน อันนี้คือมะม่วง แล้วขนมหวาน ไทยๆข้างใน นี่ครับ นี่ครับดูราคานะครับ นี่คือสิ่งที่ นักท่องเที่ยว หรือเราเราก็คือต้องการ นะครับ รสชาติดี อันนี้วิจิตรอาหารไทย อันนี้เป็นร้านหน้าแชมป์เยาวราชนะครับ นี่นะดูหมี่กรอบ อันนี้คือข้าวอันนี้ขาหมูนะครับ ขาหมูนครชัยศรี นะครับขาหมูนครชัยศรี ราคาก็เริ่มต้นที่สี่สิบสองบาท นี้มาดูครัวไทยกันบ้างครับครัวไทย ครัวไทยอาหารตามสั่งนี่ นี่ครับเป็นอาหารตามสั่งผัด ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ส่วนราคาครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทสามสิบห้าสี่ห้านะครับ ราคาเริ่มต้น แบบนี้เป็นสกาย ลาฟนี่เองนะครับ อันนี้สิ่งที่เขาทำก็คือเป็นอาหารแบบ จานเดียวจานเดียว อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทำกันร้อนๆอย่างนี้เลยครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเป็นก๋วยเตี๋ยว เนื้อนะครับอันนี้เขาทำอันนี้จะสั่งกลับบ้าน จะเป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันครับ แต่อันนี้น่าจะออกมาเป็นเกี๊ยว ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาครับอันนี้ลูกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา อันนี้ก็คือราคาตัวอย่างนะครับก็คือสี่สิบสี่สิบสี่สิบ ส่วนนี้เป็นน้ำพริกนะครับ เริ่มต้น ยี่สิบเก้าบาทมีไข่เจียว ก็จะเป็น ที่มาดูราคานะครับราคาดูเป็นตัวอย่างนะครับสิบเจ็ดบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท มาถ่ายดูมุมนี้บ้างนะครับมุมนี้ก็จะได้เห็นของหวาน ที่กินกับน้ำหวานนะแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง ตรงนี้มีขนมหวาน แล้วข้างหน้านี้จะเป็น กล้วยปิ้งนะ อันนี้จะเป็นพวกกล้วยปิ้งฟักทอง แล้วตรงนี้เขาขายเป็นผลไม้สด อันนี้เป็นขนมเบื้อง ก็พวกลูกชิ้นปิ้งนะครับตรงนี้ชิ้นปิ้ง ครับแล้วร้านที่มีคิวยาวอันนี้คือร้านส้มตำนะครับ คิวยาวตลอด ครับแล้วนั่นก็คือ Pier Twenty One นะครับ ก็คือ Pier Twenty One นี่คือเป็นที่ที่มีอาหารหลากหลายนะครับอาหารไทยหลากหลายสะดวกซื้อเป็น food court นะครับที่ราคาไม่แพง ครับราคาไม่แพงก็ถูกใจนักท่องเที่ยวครับ ทั้งชาวเราแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ ครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวถึงเยอะนะครับก็คืออร่อยทั้งรสชาตินะครับอาหารไทยแล้วก็ราคาถูกนะครับ ไหนก็จะเดินทางลงไปเดี๋ยวจะลงไปชั้น B ไปดูเทศกาลอาหารนะครับอันนี้ให้ดูวิว ภาพรวมๆของ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวลองดูจากชั้นบนนี้ลงไปนะครับ ก็จะเป็นเทศกาลอาหารแล้วครับ แต่รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะลงไปดูนะครับตอนนี้ดูจากชั้นบนก่อน นี่ก็จะลงไปชั้น G นะครับ พอลงไปชั้น G แล้วคือจะลงไปชั้น แอล จี เมื่อกี้ชั้น G ตอนนี้เป็น แอล จี เทศกาลอาหารอยู่ แอล จี ที่ชั้น แอล จี มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็จะมาใน เรื่องที่ว่า Terminal ห้าง เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มีอะไรนะครับมีอะไร โอ้คนเยอะเลยนะครับเทศกาลอาหารคน หนาตาเลยเดี๋ยวลองไปดูนะครับ นี่ครับเขาทำหมูหยองตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ ลูกชิ้นร้อนๆเลยครับตรงนี้ นี่เป็นขนมจีบ อันนี้ขาหมู อันนี้อาหารชาวเหนือครับไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม
ก่อนได้จ้า
มันก็ขนมกรอบๆ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน ของเปรี้ยวๆจิ้มกับ น้ำปลาหวานนะครับ ทับทิม ไม่ทุเรียน
ต่อไปจะกลับบ้าน
แล้วก็ซีฟู้ดครับซีฟู้ดอันนี้ซีฟู้ด มีทุเรียน ผลไม้อบกรอบ ด้านนี้ครับผลไม้สด เงาะถุงนี้ร้อยยี่สิบ ลังสาร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบลูกเหมือนมะขามป้อมแต่ไม่น่าใช่ นี่กะละแมกินหญ้าครับกะละแม เคี้ยวหนึบหนึบ แล้วก็มาดูร้านในพลาซ่ากันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีเบอร์เกอร์ อันนี้ร้านขายของชำนะครับ ก็จะมีอยู่ เทศกาลอาหารเขาก็อยู่จะบริเวณนี้นะครับอันนี้สับเวย์ สำหรับคนที่ ชอบสับเวย์นะครับ หลายอย่างครับที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นเหมือน food court คล้ายๆ food court แต่ว่าเป็นร้าน ประจำนะครับที่อยู่ตรงนี้นะร้านประจำที่อยู่ตรงนี้ ครับอันนี้ก็คือ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ชั้น แอล จี นะครับ ไปออกไปแล้วอันนี้จะเป็นของแห้งนะครับ จะเป็นพวก อัลมอนด์
เลือกได้ค่ะ
อัลมอนด์พวก มะม่วงหิมพานต์อะไรพวกนี้ครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบ กรอบๆแบบนี้ก็ได้เลยครับ
เลือกได้เลยค่ะทำได้นะคะเมนูเมนู
ครับแล้วก็นี่ครับ น้ำผลไม้ อันนี้ก็เป็นของอบก็คล้ายๆกับร้านเมื่อกี้นะครับจะเป็นพวก อัลมอนด์เป็นพวกอะไรพวกนี้แต่ก็จะมีผลไม้อบด้วยครับตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบ modern ทันสมัยหน่อยเลยนี่คือ เก็บไว้กินได้นาน ครับแล้วก็ นั่นคือ ชั้น แอล จี นะครับ ของ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เราก็เดินออกมาผ่าน ร้านขนมเค้กนะครับก็มีขนมเค้กอะไรน่ากิน มาเก็บบรรยากาศตอนเดิน กลับนะครับ ครับวันนี้เราก็เดิน กลับขึ้นไปชั้น G แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ไปต่อ บี ที เอส แล้วก็เดินทางกลับนะครับ อันนี้สมอตรงนี้ก็ยังอยู่ เก็บบรรยากาศให้ดูครับ นี่ขึ้นมาชั้น G แล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้เราก็เดินทางออกจาก เทอร์มินอลแล้วครับ นั้นก็ นั่นแหละครับว่าวันนี้เราก็เดิน คร่าวๆนะครับว่าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด มีอะไรนะครับตอนนี้ ก็ยังไงก็จะแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เอาเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ